สวัสดีครับเด็กๆ วันนี้นะครับคุณครูวินมีนิทานมาเล่าให้ฟังด้วยครับ วันนี้นิทานของเรานะครับมีชื่อเรื่องว่าอานิสกับก๊อฟสู้โควิด-19 เรื่องโดยรพีพันธ์พัฒนาเวชและภาพโดยสวานีดรอนั่นเองครับ วันนี้มีประกาศเกิดโรคระบาดโรงเรียนต้องหยุด อานิสอยากไปโรงเรียนอยากไปอ่านเขียนเรียนเล่นกับก๊อฟ อานิสสงสัยโรคระบาดคืออะไรทำไมต้องหยุด มะบอกโรคระบาดมาจากแดนไกลมาได้ยังไงปะเล่าให้ฟัง โรคนี้มีชื่อโควิดอยู่ใกล้แล้วติดจากน้ำมูกน้ำลาย คนติดเชื้อมีอาการเหมือนหวัดหายใจติดขัดมีไข้ไอจาม คนหนึ่งมีเชื้อในตัวเดินทางไปทั่วทำเชื้อกระจาย เชื้อโรคก็จะฟุ้งไปติดตามเนื้อตัวมือหน้าตาไว้ ใครเผลอจับจมูกหน้าตาเชื้อโรคยิ้มร่าป่วยรายต่อไป พวกเราหยุดรับเชื้อได้ไม่ออกไปไหนอยู่แต่ในบ้าน อานิสอยากไปหาก๊อฟปะมะรีบบอกไม่ได้ไม่ได้ เพื่อนก๊อฟก็ต้องอยู่บ้านรอ14วันว่าป่วยหรือไม่ ให้ก๊อฟเล่นคนเดียวไปก่อนไม่ป่วยแน่นอนแล้วค่อยเล่นกัน วันหนึ่งมีเสียงเอะอะก๊อฟกับปะมะรีบออกมาดู ป้าวิจะออกไปไหนป้าวิทำไมไม่อยู่ในบ้าน ปะว่าแบบนี้ไม่ถูกจำไว้นะลูกไม่ไปเพ่นพ่าน ทุกคนอยู่แต่ในบ้านแค่เพียงไม่นานเชื้อโรคจางหาย เมื่อเราไม่เจ็บไม่ป่วยเท่ากับเราช่วยแบ่งเบาคุณหมอ ตกเย็นอาโตะมาหาก๊อฟวิ่งออกมาด้วยความดีใจ อาโตะรีบตะโกนบอกยังเข้าใกล้ไม่ได้หรอกก๊อฟจำเอาไว้ ห่างกัน 2-3 เมตรนะไว้ค่อยกอดกันจ้ะเมื่อเราปลอดภัย อาโตะเข้าบ้านล้างมือก๊อฟรีบวิ่งตื้ออาโตะล้างมือเป็นไหม เมื่อก๊อฟอาโตะนั่งห่างใครเผลอไอจามก็ยังช่วยได้ โควิด-19 ระบาดต้องไม่ประมาทเดี๋ยวไม่สบาย เราพร้อมใจอยู่บ้านกินอาหารร้อนๆไม่ใช้ช้อนร่วมกันขยันล้างมือไว้ ทุกคนช่วยกันระวังต่างมีความหวังเราต้องปลอดภัย จบแล้วครับนิทานของคุณครูสนุกไหมครับ ถ้าสนุกนะครับคุณครูวินก็มีนิทานนะครับมาเล่าให้เด็กๆฟังอีกเยอะแยะเลยครับ ขอให้เด็กๆนะครับรอฟังนิทานจากคุณครูวินนะครับผมวันนี้คุณครูวินไปแล้วครับสวัสดีครับ